ขี้มูกปืดๆ อะไรกัน
ให้น้องๆ เพิ่นดำไฮ่ดำนาถ่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ว่าสิไปแต่เช้าดอกเนาะ ช่วงบ่ายๆ พุ้นแหละ
เอา สรุปแล้วก็
กะว่าเพิ่น
เมือเนาะ
แล้วพุ้นแหละ <laughs> แต่ว่าเมือมื้อนี้ได้นัดน้องเพิ่นแล้ว
เออ พี่น้อง
น้องเพิ่นไห้ฮ้องท้องแตกอยู่
<laughs>
ลาวอยากเมือพี่น้อง
บ่ติไผเด้อเนาะ บ้านไผเมืองมันวะ
เพราะว่าลาวก็บ่เคยหนักเวียกแบบนี้แน่ แล้วก็
แม่น
อีกอย่างลาวก็บ่เคยอยู่เหิงนะ
เนาะ ดิน ไอ้สอนเมือปะอะไรดิน
ก็สิให้มันบาลานซ์ทั้งสอง
มันสิถืกเสือลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่นั่น บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
ก็สิให้มันบาลานซ์ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายอยู่เด้อมื้อนี้ ทั้งเมียก็ <laughs> แบ่งคนละครึ่งซะ
โอ้ย ป้าลุงเข้าใจเลยนะว่าปะเมียไปแล้ว มีตู้แม่เพิ่นก็ยังบอกอยู่เชียร์อยู่เด้อนี่ ถ้ารอเบิ่งคลิปอยู่นี่ว่าบ่าวจันสิ
เลือกไผ
เลือกไผว่าเมือหรือว่าสิอยู่ว่ะ
เนาะ เลือกไผใจ
สรุปแล้วบ่าวจันเมือเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ
ไปอยู่ แต่ว่าช่วงอันนั้นพุ้นพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่าย
ช่วงเที่ยงพุ้นแหละ เที่ยงเดินทาง
ให้เพิ่นดำอีกก่อน จักไฮ่สองไฮ่ เพราะยังสองไฮ่
ไปอีกลูก ถอยหลังไปอีก
ทีนี้ว่ายังบ่เมือเนาะ ว่าเศร้าเลยบาด
ติไปแล้วเนาะ ขนาดเจ้าไปเหนือก็ยัง ทางเฮาก็ยังคอยทางอยู่ซุมื้อ
ที่เราก็ 3 มื้อเด้ 4 มื้อนี้เนาะ
แต่อยากเมือ เราคิดฮอดไผดิน ดิน ไอ้สอนเราจังเมือ เป็นหยังนะ เราจังเมือนะ ฮะ ดินว่านี่ไหนนะ ว่านี่นะ เราเป็นหยังก็ เราคิดฮอดผู้สาวแล้ว <laughs> เพราะว่า ได้แล้วบ่ โอ้โห ไฟลุกบับบับพี่น้องเอ้ย บาดนี้เบิ่งใหม่ได้จัก เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นเช้ามาเฮ็ดเมนูเอาใจลูกสาวก่อนมื้อนี้ ยังพอดี ใหม่ก็ลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ <laughs> ลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่
แม่เอามา
หม้ออบ หม้ออบตายพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเพ จักมันเป็นไปจัง เสียบไฟบ่เข้าก็เลยต้องได้ย่างเตาข้างนอกเนาะ ว่าจะเอาเตาเข้าในครัวพุ้น ย่านมันควันกระดุกกระกั่ว นั่ง นั่ง ย่ามาพี้ ย่ามาพี้ <laughs> นั่งไกลพอแล้ว แต่ย่ามาพี้มันบ่ถึกดอก เออ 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 เนี่ย เนี่ย
เอ้ย ติกา
เอ้า ทักทาย สบายดี สบายดียามเช้าเด้อป้าลุง เมนูถูกใจ ขอมานั่งเฮ็ดเองเลยมื้อนี้เพิ่นว่า แม่ยังบ่ได้อาบน้ำ เพิ่นอาบน้ำแล้วบ่
น้ำเด้
อาบน้ำเลย
บ่ เฮาเป็นบ้านบ่ได้อาบน้ำ
อ้าว บ่ได้อาบน้ำเหรอ เฮ็ดหยังซะ
ล้างหน้าแล้วก็ล้างมือ
เฮ็ดหยังนะ
ใส่พริก ใส่ถุง
เออ ล้างก้น ล้างหน้า แล้วก็ล้างมือ ใส่ถุงเลย เป็นหวัดบ่
เป็นหวัด
เป็นหวัด เฮาบ่ได้อาบน้ำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย อ่ะสี่โมงหกก็เพื่อนไง
ให้ลูกสาว
เออ
เฮ็ดหยัง
ปิ้งหมูแฮะดอก
เป็นแขวให้เพิ่นช่วยนายเพิ่นได้กับพ่อมื้อนี้
เฮาบ่ได้อาบน้ำเฮาเป็นหวัดเลย
มันเป็นวัดพี่น้อง โดยสบายด
สบายดี
เนาะ
ี
บรรยากาศอยู่ข้างนอกมื้อนี้เนาะ
บรรยากาศอยู่นอกบ้านเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝนตกดินเมื่อคืนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่พอสิแห้ง
คือว่าฝนตกจากๆบ่
แต่ว่า ส่งเสื้อตากไว้ก็
เปียกๆเบิ่งเด้อน่ะอำตาดำระวังมันดีดใส่ลูกเด้อลูกเด้อ
เปียก เนาะ เป็นแต่แซ่บแท้ดุนี่
เอา
เพิ่นเอิ้นหยังดุนี่
หมู
หมู่ภาษาอังกฤษว่าจังได๋ดุ
พริก
โอ้ยพ่อเกิดมา30กว่าปียังบ่จักอยู่
โอ้ไม่
<laughs> โอ้ยเชอรินปิดพริกก็ได้ดินอะใหม่ เข้าหุงเด้อมื้อนี้เด้อเพราะเมื่อวานนี้มาแต่ดำนาหน้าแม่ตุ้ยก็กินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นก็ค่ำดื่มมาข้าวพี่น้องเอ้ย
เลย
ก็เลยหุงข้าวเอา ขี้หมกปืดๆอะไรกันนะ
ให้น้องๆเพิ่นลำให้ลำหน้าถ่ายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ว่าสิไปแต่เช้าดอก เนาะช่วงบ่ายๆพุ่นแหละพอดี
เอาสรุปแล้วก็
กะว่าเพิ่น
เมื่อเนาะ
แล้วพุ่นแหละ แต่ว่าเมื่อมื้อนี้ได้นัดน้องเพิ่นแล้ว
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นให้ห้องท้องแตกอยู่
<laughs>
เราอยากเมื่อพี่น้องเอ้ย
อุติแพ้เด้อเนาะบ้านไผเมืองมันวะ
เพราะว่า เราก็บ่เคยนักเวียกแบบนี้แน่แล้วก็อีกอย่างเราก็บ่เคยอยู่
แม่น
หึงนะ
เนาะดินไอซอนเมื่อปะอะไรดิน
ก็สิให้มัน balance ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายพี่น้องเอ้ย
ลูกมันจะถึกเสือลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่นั้นบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ก็สิให้มัน balance ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายอยู่เด้อมื้อนี้ ทั้งเมียก็ <laughs> ให้เบ่งคนละครึ่งช้ามื้อนี้
<laughs> โอ้ยป้าลุงเข้าใจเลยนะว่าป้าเมียไปแล้ว
โอ้ย
<laughs> ดิน มีตู้แม่เพิ่นก็ยังบอกอยู่เชียร์อยู่เด้อนี่ถ้ารอเบิ่งคลิปอยู่นี่ว่าบ่จันสิ
เลือกไผดิ
เลือกไผว่าเมื่อหรือว่า
จักสิว่าได้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะเลือกไผใจก็เจ็บ
สิอยู่ว่ะ สรุปแล้วบ่จันเมื่อเด้อพี่น้องเอ้ยไปเด้อ
ไปอยู่แต่ว่าช่วง
ดับ
อันนั้นพุ่นพี่น้องเอ้ยช่วงบ่ายพุ่นแหละ
ช่วงเที่ยงพุ่นแหละเที่ยงเดินทาง
ช่วงให้เพิ่นดำอีกก่อน จังให้สองให้เพราะยังสองให้พี่น้องเอ้ยสามให้ เพราะว่าหนึ่งมาก็สิได้ลกก้าออกก่อน เพราะว่ามันคาตะกร้าเนาะไล่ซำนี้เดี๋ยวก็ถือว่าโอเคแล้ว
ทางเฮาก็ยังบ่ได้ลงพี่น้องเนาะ
เอาก็ได้
เห็นอาการน้องเพิ่นเมื่อวานนี่น้องอันแมงเชื่อก็ ผู้ชุกพิษเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยตัดสินใจว่า
ไปชวนเพิ่นแล้วหลังจากแม่น้องเชออัน
บ่
ไปคอนะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วว่าเราก็หน้าบูดบ่กินข้าวบาดนี้
<laughs>
ข่อยก็คือสิพิษคือกันแล้วดีว่า
เออ
ก็เลยว่าเมื่ออยู่ดอกน้องเอ้ยว่าจังว่ากินน้ำสองสามคำ
อ่ะ ไปล้างก่อนดอกไปล้างก่อนให้พระจันทร์ล้างก่อน ผู้น้ำล้างเจ้าน่ะ
เพราะว่าเราตั้งใจว่านับมื้อละวันนี่เด้ นับมื้อว่ามื้อนี้ว่านัดกันว่าจะกิน
นับไปอีกลูกถอยล้างไปอีก
ที่นี่ว่ายังบ่เมื่อเนาะว่า เศร้าเลยบาด
ตีไปแล้วเนาะขนาดเจ้าไปเหนือก็ยังทางเฮาก็ยังคอยทางอยู่เสมอ
ที่เราเกิด3มื้อเด้4มื้อนี้เนาะ
เราอยากเมื่อ เราคิดฮอดไผดิน ดิน ไอ้ศรเราจังเมื่อ เป็นหยังนะ เราจังเมื่อนะ ฮะ ดินว่านี่ไหนนะ ว่านี่นะ เราเป็นหยังก็
ผู้สาวเรา
เราคิดฮอดผู้สาวแล้ว <laughs> เพราะว่าเอื้อยนิวไปถามว่าไอ้ศรเป็นหยัง ไอ้ศรจากเมือบ่ ไอ้ศรบอกว่าคิดฮอดผู้สาวว่ะ เพิ่นพากันไปถามไอ้ศร เราคิดฮอดผู้สาวเราก็อยากเมือเราดิเนาะ ย่างให้มันสุก
เราเมื่อยแน่แหละพี่น้อง
แล้วเมื่อย เราบ่เคยเฮ็ดแบบหนัก
บ่เคยเฮ็ด
นี่เลยเนาะ
เพราะว่า
มันคนละงานกันเด้ของเรา
เฮ็ดไร่ มันบ่ได้คือกับเฮ็ดนาเด้พี่น้อง เฮ็ดไร่ซักแล้วก็แล้วเนาะ อันนี้ โอ้ ทั้งคาดทั้งไถ เมื่อย
เรามาส่งเรานอนดินเนาะ
ส่งเราก่อน แล้วก็มาอันรหัสมาอีกพี่น้อง เยี่ยมทุกพ่อ ทุกพ่อก็ยันเราคล้องคือกันทางนั้นก็ได้ ว่าสิบ่ไปบัด <laughs> ยันเราคอยทาง เราก็บอกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้องมาเรื่อยก็ได้เรา ยันว่าทุกเต้ามันยากเราอะ
บอกเราอยู่เด้ว่าดำนา เราก็เข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้ดำนา นี่พอตอนนี้คือสิใหม่แล้ว
อันเพิ่น อันเอาเพิ่นไปอยู่ห้องรวมกับหมู่แล้ว หมู่เก่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันพี่น้อง แล้วก็
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำกินเอง
นึ่งข้าวเฮ็ดกินเอง เฮาอยากกินเท่าใดก็เฮ็ดกินเองนะบ่ อยากกินเรื่อยก็เฮ็ดเอา
นี่ นี่ ค่อยๆ ค่อยๆ ฮึบ เอาให้พ่อปรุงมานี่ ไฟลุกแล้ว เมนูถูกใจได้มื้อนี้ ป้าลุงเอ้ย เพิ่นมักแห่นกระดูก เฮ็ดซี่โครงหมูนะ
แข้วหน้าจนไป
<laughs>
มักแล้ว
อะไร
โอ้ ไหม้ไปเลยลูกเอ้ย
เออ
ไม่เบิดแดง
มันไฟแฮง เพิ่นจะพอบ่เอาขี้เถ้าส่วนใส่ให้มันหมดๆ เนี่ย มักพริกเด้ แต่ว่ามันบ่มีอันผักบัวผักหอม
เอาลงแล้วบ่
เอาลงเลย เอาลงน้ำตุ้ย คนลงน้ำตุ้ยบ่ได้ เพราะว่าสิกินอยู่พุ่นเด้ อยู่เฮือนบ่มีหยัง มีแต่หมู กินข้าวกับข้าวสวยกับหมูได้เนาะลินเนาะ ถ้ามันหลายก็นั่น เอาไปให้ไอ้สอนนำเด้อ ให้ไอ้สอนปั้นนำทางนำเด้อ ว่านี่นะบ่ได้กินข้าวนำพ่อจันเลย ย่าน
โทษ
อะไรวะ เป็นโทษแหละ
อีกมื้อหนึงนี่เว้ย
บ่ ตอนแรกนั่น ตอนข่อยถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแมงเชอถ่ายคลิป ขอพ่อจันว่าให้อยู่มื้อหนึงนะ ก็บ่ได้คิดหยังใด ก็คิดว่าอยากให้อยู่มื้อหนึงหั้นแหละ พอเห็นอาการแล้วตอนกินข้าวแลงโดด แทบอีกมื้อส่งแล้วเลย อีบาปเรา <laughs> บอกสู่ปาเตอร์ฟังว่า บ่แม่นเนาะ ปาเตอร์ส่งมาว่า พวกมีหมู่มาไถนานั่น ไถแม่นาเจ้าที่บ่อนบ้านเขาน้องน้ำน่ะนะ
เอาลำโลดก็ได้ มันลมเลยได้นั่น
ก็นั่นแหละ แล้วว่าคาดเอาแล้วสินะ แล้วว่าสิคาดเอาแล้ว ผมมีคนไถนาก็เลยว่า โอ๊ย น้องสอนเราไห้แล้วสิเมือเนี่ย ว่าบอกเราฟัง โอ๊ย บาปเราได้เมือส่งเราไว้ ปาเตอร์ว่า
มันก็ออกอยู่เลย เขาน้องน้ำก็ แต่ว่า
แต่มันบ่หลาย มันออก มันพอดีกระเทิน
ดำเอา ดำมาเลย บ่ต้องเหยียบมัน เพราะว่ามันป่งอยู่ มันหัก มันออกบ่เบิด
บ่ไหวเด้
ເພາະວ່າຝົນຕົກຮຳນະ ມື້ທີ່ວານ
ຝົນຮຳລົງມາພໍດີຕິ.
ແມ່ນ ຝົນນຳລົງມາແລ້ວມັນເຂົ້າໄຮ່
ເອົາໄວ້ຢູ່ນອກພຸ້ນກ່ອນເດີ ແມ່ຊິໄປຍ່າງໃໝ່ ເອົາໄວ້ໝ່ອງນອກ.
ມັນຕ້ອງແບບວ່າ ມັນທົນນະ ໂຕນີ້ນະ ມັນແບບວ່າບໍ່ງໍນ້ຳນະ. ຄຳວ່າຝົນບໍ່ຕົກມື້ນັ້ນນະ ຊິອອກຄັກຢູ່.
ຂອງປະຕູແລ້ວກໍເອົາໄປປູກໄຮ່ຄືກັນ ຫາກແຕ່ວ່າມັນເປັນຖືກນ້ຳຄືກັນເນາະ ແບບວ່າ
ມັນຖືກນ້ຳ
ຖືກຊ່ວງນ້ຳໄຫຼລົງເດ້ ນ້ຳທາງໄຫຼລົງ.
ບໍ່ອອກ.
ປະຕູບໍ່ມາບໍ່ມື້ນີ້ເນາະລິນເນາະ ແຊປະຕູບໍ່ມາໄຖງານນັ້ນໃຫ້ເນາະລິນເນາະ ພໍ່ຈັນໄປລະ ໂທຫາປະຕູມາໄຖງານນັ້ນໃຫ້ແດ່ຊີ້ລະ.
ແມ່ປີ້ງໝາກພິກ
ເປັນແປງທົດລອງຂອງຂ້ອຍເດ້.
ຊິໃຫ້ລຸງຈ້ອຍກັບລຸງຈ້ອຍລາວໄປຫາຫອຍຫອມຢູ່ດົງພຸ້ນ.
ແປງທົດລອງວະ.
ແປງທົດລອງບໍ່?
ເອົາລູກ.
ຊິມບໍ່? ຊິມເບິ່ງເນາະ ໃສ່ໄປລອງຊິມເບິ່ງເນາະ. ດຳມາແລ້ວນີ້ ຍ່າງໄຟ
ມາເລ່ນເງິນ
ບໍ່ໃຫ້ກິນແລ້ວນະ ນີ້ນະ ພິກແນ່ເພາະຢາມັນນະ ເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ໄດ້ນັ້ນເລີຍແຫຼະ ຈັກຈາງຈັກເຄັມ. ໝັກໄວ້ແລ້ວກະ
ຈາງ
ຈາງບໍ່? ເພາະບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກືອເລີຍ ໃສ່ແຕ່ລົດດີກັບນ້ຳປາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຫວານ.
ຍັງເຈີໝັກ
ຈະໃສ່ນ້ຳຕານແທ້.
ເອີ ກໍໃສ່ນ້ຳຕານ.
ມັກກິນຫວານແມ່ນຊື່
ບໍ່ ຕາດຳມັກ ຕາດຳມັກແນວຫວານໆແດ່ຈັກໜ້ອຍນະ ໃຊ່ເພິ່ນຊິມັກແຫ້ນວະ. ບໍ່ເອົາແລ້ວນະ ບໍ່ເອົາ ເອີ ນັ້ນໄດ້ ອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່ ອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່ ເອົາອອກດຳໆນະ. ເປັນຈັ່ງໃດ? ຫ່ານ ເວົ້າຢູ່
ຕິດກູດບໍ່? ເອົາ ລູກອະ
ຄັນລູກມັກແຕ່ໂອເຄເລີຍນະ ໃສ່ຢູ່ບໍ່ກາງເກງໃນ?
ໃສ່ຢູ່.
ເອົາຫຍັງອີກບໍ່ພໍ່ ມີຫຍັງຂອງໃນຮ້ານເອົາບໍ່? ມາມ່າ ປາກະປ໋ອງ.
ເອົາແຕ່ໝີ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຊື້ຊ່ອຍແດ່ ກໍໄດ້ເຕີມຂອງມື້ນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ກະດົງດຳນາ ດຳ ກິນໝູເດີຊິດອກ. ໃສ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງອ້າບາດໜຶ່ງ ດຳ ມາຮ້ອງໃຫ້ຮູ້ວ່າມາແລ້ວກໍໄປເລີຍ. ດຳ ເຮັດໝາກພິກໄງລູກ ມັນຊິເຂົ້າຕາລູກ. ປະໄວ້ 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 ໝ່ອງໃຫ້ພະຈັນຍ່າງ. ແມ່ໄປເບິ່ງຕັກເຂົ້າໃຫ້ກໍເດີຊະເດີ. ອ່ະ ອັນລະ ຄັນຈະກິນເຂົ້າກ່ອນ ໃສ່ນ້ຳຊອດຮຽບຮ້ອຍ ໄຂ່ອີກ ຫາພະຈັນຮອງທ້ອງກ່ອນ ເອົາຈັ່ງໄປ ເອົາ
ໄປໃສ?
ເອົ້າ ໄປສົ່ງໄອ້ສອນ.
ດຽວກໍມາບໍ່?
ຫຼາຍມື້ຢູ່.
ໄປຫັດດູໃຫ້ພໍ່
ຊິໄປເໜືອເດ້.
ຊິໄປເໜືອນະ ມາທາງນີ້ ມາທາງນີ້ ມັນຄວັນນະ ມາທາງນີ້. ຊິໄປເໜືອແລ້ວ ຫຍັບຖອຍຫຼັງໄປອີກກໍໄດ້ ຖອຍຫຼັງໄປອີກ. ເອີ ຜູ້ທາງນັ້ນ ລາວຊິໄປເໜືອປະລູກ ດຽວມື້ອື່ນວັນຈັນ
ເນາະ ວັນພຸດມາ.
ມື້ອື່ນວັນຈັນມັນກະບໍ່ມີຄົນສົ່ງໄດ້. ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ໄດ້ໄປ ໄປສົ່ງຊື່
ໆ ໄປສົ່ງຊື່
ໄປສົ່ງຊື່ໆ.
ດຽວເຊັດໃສ່ເສື້ອເລີຍເດີ. ອ່ະ ພໍ່ເອົາໄວ້ທາງຫຼັງກໍໄດ້. ອັນນີ້ຊິຈີ່ບໍ່ ຄືຈະໄປປີ້ງສູ່ນ້ອງສອນກິນຢູ່ເຊໂປນອັນນີ້ ເບິ່ງດູ.
ດຽວເອົາໄປປີ້ງພຸ້ນກໍໄດ້.
ມັນຊິແຊບຢູ່ໄດ໋. ມັນຍັງດິນຢູ່. ກິນບໍ່ດິນ ດິນກໍຢາກກິນກັບເຂົ້າກັນນະ ດິນກໍ
ດູວ່າເຂົ້າແຖວນັ້ນ
ໜັງເຄັມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນຢູ່ນີ້ເລີຍຕິ ຄາເຕົາເລີຍ. ດຽວຂ້ອຍຊິຈີ່ໃຫ້ເຈົ້າກິນສອງອັນ. ຂີ້ມູກໄຫຼ <laughs> ກິນເດີລູກ. ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ
ແຊບ. ປ້າລຸງໄດ້ໄໝ? ເອີ້ນປ້າລຸງໄດ້ໄໝ? ແມ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳເລີຍໄດ໋.
ກະດູກບໍ່ພໍໃຈ.
ກະດູກອ່ອນ.
ກິນໄດ້.
ໃຫ້ບັກດຳໄດ້ລູກ ໃສ່ບັກດຳນະ ດຳ ດຳ ປ້າໄດ້ໃຫ້ບັກດຳ. ງົວປະຕູປ່ອຍອອກເລີຍ.
ຂະໜົມຈະເອີ້ນພໍ່ຈັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ພໍ່ບາງເທື່ອກໍພໍ່ຢູ່ ຫາກແຕ່ວ່າໜ້ອຍ ໜ້ອຍເທື່ອ. ເຄີຍເດ້ ແມ່ລັດກໍເອີ້ນພໍ່ຈັນຄືກັນ. ເຄີຍເດ້ນ້ອງດິນ ບາງທີກໍເອີ້ນພໍ່. ເຮີ້ຍ ເອີ້ນແມ່ເລີຍ.
ເຮີ້ຍ
ເຮີ້ຍ.
ເອີ້ນແມ່ກໍແມ່ລັດ.
ບາງທີກໍແມ່ຢູ່ ແມ່ເລື້ອຍກວ່າພໍ່ຈັນຢູ່ ແມ່.
ຄັບ.
ເອົາ ໃຫ້ພໍ່ຈັນເອົາໄປສູ່ນ້ອງສອນກິນຢູ່ພຸ້ນ. ແມ່ລັດ ແມ່ລັດສະໝີ ແມ່ລັດສະໝີຫຍັງນະ? ແມ່ລັດສະໝີຫຍັງ? ຄົນຫຍັງ?
ຄົນງາມ.
<laughs> ຈັກຫຍ້ອງຈັກຫຍັງເນາະ ແມ່ລັດສະໝີຄົນງາມ.
ກໍເອີ້ນດ້ວຍ.
ໃຊ່ຄັບ. ຢ່າງນັ້ນວ່າ ແບ່ງເອົາເດີ ຄັນເຈົ້າຈະເອົາໄປກິນນຳທາງ. ໄອ້ເຕີໄອ້ຕ້າກໍໄປນາປ້ານັ້ນອີກແຫຼະ ມື້ທີສີ່ແລ້ວບໍ່ລະໄປ ສາມສີ່ແລ້ວບໍ່?
แซ่บเลย จังได๋สิลงไปพุ้นบ่เจ้าน่ะ คือสิขึ้นมา คือสิให้พวกเพิ่นขึ้นมา ยังสิลงไปอยู่บ่
ว่าสิลงเบิ่งต้นไม้ข่อยอยู่ หมากทุเรียน
มีอันพี่น้องเพิ่นทักมาบอกว่า บ่ต้องขุดเลิกเด้อ ลาวว่า ลาวปลูกอะเป็นเด้ งามเลย งามอันต้นใหญ่เด้ แล้วก็ขุดให้มันนูนๆ นี่ล่ะ ให้มันคือก้นกระทะ อันแบบถมมันให้ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งจะจั่งใส่ปุ๋ยบัดนี้ มันจั่งงามนะ กับแต่เราบอกอีหยังใส่อันฮองพื้นน่ะ เราส่งรูปให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามันคือปุ๋ยบ่ คือจั่งใดบ่จัก บ่ใช่ขี้งัวเด้อดอก ดินมันสิขึ้นราว่าซั่นนะ เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นก็ได้ส่งมาบอก เพิ่นเห็นเจ้าซื้อหมากทุเรียนมาว่านี่ เดี๋ยวบอกวิธีเด้อ มาไง
ลองมึงก็จักต้นพี่น้อง
น่าสิลองสองต้นนะดิน
เดี๋ยวสิเอามาอีกบัด
ต้นเท่าไหร่ก็ 200,000 บ่
ต้นละ
250,000
500 บาท
250,000 บ่ เราลดให้ดูบาน
ต้นละ 500 บาท
แต่ว่ามันต้นบ่ใหญ่ปานใด ย่างซะนั่นก่อนก็ได้พอ เพราะว่าอันนั้นนั่นเอาไว้ บ่ต้องเอาขึ้นเลยอะ จะได้สุเจ้าสิกิน มันมีคนเฝ้าได้ ไม่ได้สิไปอาบน้ำได้ ยังบ่อาบน้ำแต่เช้าเลยพี่น้องเนาะ ตื่นมาก็หุงข้าวแล้วก็ไปหมักหมูให้เพิ่น กินเด้อ มัมเด้อ
เอ้า
เดี๋ยว <laughs> เจ้าสินั่นบ่ สิลงไปนำตุ้ยบ่ แม่นอาบน้ำ ขี้มูกแท้นี่ หาแนวใส่ขี้มูกกันนะ นี่เอาไว้ตู้อันนี้พี่น้องเนาะ หมักไว้ อ่ะ ซั่นแม่ลาไปอาบน้ำก็ได้สะดวกเด้อ อยู่นำจัน พระจันทร์หาเด้อ กินเด้อเด้อ อิ่มแล้วเด้อ เดี๋ยวพระจันทร์สิลงไปพุ้น เฮาก็สิลงไปกันเลยซะ มันแล้วกัน ไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งกัน เดี๋ยวจะได้เปิดฮ้านบาดเดียวนี่เนาะ
บาดเดียวก็ปิดน้ำ
เดี๋ยวเดียวก็ปิดฮ้าน <laughs> เอ้ย อย่าจะจับ ไปจับมือเจ้ากินข้าวแล้ว แจ่วก็บ่ได้ตำให้เด้อพ่อเอ้ย วางหมาคาบหนังไปเด้อ
แข็งเลย
เอา สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีลูก
ได้แน่ โดย
สบายดี
ไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากินข้าวซะ เดี๋ยวแม่รัดไปอาบน้ำก่อน เอาลาพี่ลาน้องเลยเด้อเนาะ